นี่มาดูลีลาครับผม การ ตีแป้ง
ตึ้ง
ร้านนี้เป็นบ่าวนิพนธ์เคยมารีวิวแล้วนะรอบนึงอ่ะจำผมได้ไหมครับจำได้ไหม
<laughs>
คุ้นๆอยู่ครับเพราะว่า
เออ
อ่าจำได้ไหม
มากันเยอะผม
อ่า
จำชื่อได้ ก็มาหลายเจ้า
อ่า อ่าบ่าวนิพนธ์เคยมารีวิวร้านพี่เขาร้านครั้งหนึ่งนะแต่นานมาก
โอ้ เหนียว เหนียวไม่เหนียวดูที่ไม่มีขาด
ใช่ร้านเดิมนะอยู่ที่ร้านเดิมอยู่ในเดิมอยู่ใน
เออไม่มีขาดเลยแผ่นสุดยอดเลย สุดยอดความเหนียวนุ่ม ของแป้ง
นี่เป็นกล้วยหอมนะครับผม
กล้วยหอม
อันนี้เท่าไหร่นะ
อย่างนี้ไซส์จัมโบ้สี่สิบห้าบาทครับกล้วยหอม
สี่สิบห้าบาทนะ
ห้าบาท
กล้วยหอมใส่ไข่ ถ้าเป็นไซส์เล็กก็สามห้า
หอมหวาน
อันนี้ไซส์ไหนครับอันนี้ไซส์ไหน
ไซส์จัมโบ้ครับ
<laughs>
<laughs> ควงอีกแล้วควงอีกแล้ว
อิ่มอิ่มแทนเขาเลย
นี่
จัดไป
นี่
สามแผ่น
กินก็กี่อย่างเดียวเพราะต้องกินข้าวครับ
น่าใช่ใช่ใช่
สุดยอดเลยแผ่นเดียวอีกทั้งครอบครัว ไม่มีขาดครับแผ่นไหนก็ไม่มีขาดเลย
ดูดู ดูแบบบ่กระพริบตาเลยอะ
ไม่มีขาดครับแผ่นไหนก็ไม่มีขาด
ขาดเล็กน้อย
<laughs>
ขาดเล็กน้อยพ่อค้าบอก
สว่างนั่นแก